Audio Jungle.
มาแล้วครับสำหรับม33นะครับเช็คให้ดีครับม33เรารักกันเงินเยียวยาครับรอบ2ครับเข้าวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ครับมาวันไหนนั้นนะฮะมาวันนี้เลยนะครับมาแล้วสำหรับผู้มีประกันตนนะฮะแบบม33นะครับหลังจากเคยได้รับไปแล้วนะผมสรุปได้ว่าคนที่เคยได้รับไปแล้วเฟส2ก็ได้รับอีกแน่นอนครับ สรุปได้ดังนี้เลยนะครับหลังจากที่มตินะครับครม.นะเห็นชอบอนุมัติให้มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มกำลังซื้อช่วงโควิดนะครับ และรอบที่3นี้นะครับเป็นการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ กับสถานการณ์นะครับระลอกใหม่นี้นะฮะ สรุปของเฟส2นะครับ เหมือนจะได้แยะกว่านั้นเนี่ย อัปเดตได้แยะกว่า บัตรสวัสดิการหรือเปล่าหรือยังไงนะครับอัปเดตความคืบหน้านะฮะหลังจากที่รัฐบาลเห็นชอบมาตรการบรรเทา ผลกระทบนะครับเอาเป็นว่า ชื่อว่าม33เรารักกันนะครับเฟส2นี่แหละนะครับ อีกคนละ 2,000 บาทครับแบ่งจ่าย2งวดนะงวดละ 1,000 นะครับครั้งที่1นะครับวันที่24ครับหลังจากชุดก่อนหน้าก่อนนี้ก็คือกลุ่ม สวัสดิการหรือกลุ่มอื่นนะได้วันที่20 21ใช่ไหมครับ อันนี้คือวันที่ของม33ได้วันที่24เลยครับ24เดือนนี้เลยครับพฤษภาคมนะครับ จำนวน 1,000 บาทครับแล้วก็ อีก7วันหรือสัปดาห์หน้านะครับจะได้วันครั้งที่2นั่นเองได้วันที่31ครับนะครับอีก 1,000 บาทครับ ซึ่งระบบจะโอนเงินผ่านทางช่องทางที่ได้รับอัตโนมัติและไม่ต้องกดยอมรับนะฮะหรือลงทะเบียนเพิ่มนะครับ ก็เหมือนกับว่าเคยได้แล้วก็จะได้เลยอีกนะฮะสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ กับ เรารักกันรอบแรกที่ 4,000 นั่นนะเดิมนั่นนะครับนะฮะแต่ครั้งนี้ได้ 2,000 ครับ สรุปคือเท่ากันนะพอๆกันเท่ากันแต่เท่ากันกับชุดอื่นนั่นเองแต่ยังใช้ไม่หมดนะสำหรับคนแบบ 4,000 นะ 4,000 ใช้ไม่หมดนะฮะและกังวลว่าต้องใช้ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมคือเดือนนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้หรือไม่นะตรงนี้ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องรีบใช้ครับเนื่องจากเงินรอบใหม่ที่โอนเข้ามาจะรวมกับเงินยอดเก่าที่มีอยู่ครับซึ่งจะสามารถนำไปจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการได้ถึง วันที่ 30 มิถุนายนเลยนะครับ 30 มิถุนายนครับ ได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับผู้ประกันตนแบบม33นะที่เคยได้รับสิทธิ์เรารักกัน ในรอบแรกนะครับจะได้รับสิทธิ์ใช้จ่ายเข้าแอปเป๋าตังนะครับอีกสัปดาห์ละ 1,000 ใช่ไหมเป็นเวลา2สัปดาห์นะครับวงเงินรวม เท่าไหร่อ่ะ 18,500 ล้านบาท ทำให้ใช้จ่ายสุทธินะฮะในวัน และให้ใช้จ่ายสุทธิในวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี่เองนะปีนี้นะครับ ก็คือควรใช้ให้หมดก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นกติกาเดิมครับคือใช้เหมือนเดิมนะคนที่เคยใช้มาแล้วนะสำหรับ 4,000 เดิมนะครับรอบนี้จะได้ทีละพันนะครับรวมแล้ว 2,000 บาทนะครับก็ใช้ ที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวโดยสามารถใช้ซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ม.33 เรารักกันนะฮะและเราชนะนะครับ ตามเงื่อนไขที่โครงการ กำหนดเช่นเดียวกับรอบแรกนั่นเองนะครับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการสามารถแยกเป็นประเภทที่สามารถใช้จ่ายเงินเรารักกันมีดังนี้นะครับ ก็ตามนี้สรุปตามนี้ครับร้านอาหารและเครื่องดื่มนั่นเองนะครับก็คือ อาหารและเครื่องดื่มนะฮะที่มีป้ายคนละครึ่งประมาณนี้นะ เพราะว่าใช้แอปเป๋าตังไงนะครับ ใครมีป้ายคนละครึ่งปุ๊บ นะฮะร้านทั่วไปนะฮะตาม ห้างสรรพสินค้านะครับ หรือข้างถนนก็ตามนะครับ ร้านลอยแผงลอยนะฮะได้หมดครับในตลาดสดก็มีนะฮะแล้วก็ร้านธงฟ้านะครับแล้วก็3กิจการแบบโอท็อปนะครับก็ร่วมรายการด้วยฮะ4สินค้าทั่วไปนะฮะเช่นร้านค้าของฝากร้านซ่อมทุกประเภทร้านรถยนต์มอเตอร์ไซค์ร้านขายอุปกรณ์เพื่อการกีฬาร้านขายสินค้าเกษตรร้านบริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงขายอาหารสัตว์ร้านบริการจัดสวนร้านขายเสื้อผ้ามินิมาร์ทนะฮะตลาดสดนะครับ5นะฮะโรงแรมที่พักเช่นโฮมสเตย์หอพักแมนชั่นอพาร์ตเมนต์แล้วก็แฟลตด้วยนะครับ6นะฮะสุขภาพความงามเช่นร้านขายเครื่องสำอางและบำรุงผิวร้านขายยาอาหารเสริมร้านเสริมสวยร้านทำเล็บร้านสปาร้านนวดนะครับ7ขนส่งสาธารณะได้แก่แท็กซี่ก็ร่วมรายการนะครับรถตู้จักรยานยนต์นะฮะ3ล้อถีบรถ2แถวหรือพวกวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนั่นแหละรถไฟฟ้ารถไฟเรือรถบขสนะฮะ8นะครับรับเหมาช่างงานช่างนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะฮะ สำหรับผู้ให้บริการที่ ได้ลงทะเบียนหรือสามารถจ่ายได้แบบแอปคนละครึ่งได้นะครับ9นะฮะสุขภาพการแพทย์เช่นสถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนนะครับกลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์คลินิกครับก็ใช้ ส่วนลดใช้เป็นแบบคนละครึ่งกันได้ใช่ไหม มันไม่ใช่คนละครึ่งสินะเรียกว่าเงินที่เข้ามาเราสามารถใช้ได้เต็มๆเลยนั่นแหละนะครับ ใช้ได้เต็มๆเลยนะครับใช้ได้เต็มๆ 4,000 บาทใช้ได้เต็มๆเลยไม่ต้องรอคนละครึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นเป๋าตังค์ที่เรามีได้เลยใช้ได้เต็มที่แล้วล่าสุดเราจะได้อีก 2,000 บาทนะครับ สัปดาห์ละพันก่อนนะ ก็ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะจะได้รับเงินเพิ่มคนละ 2,000 นะครับถ้ารวมกับของเก่าก็เป็น 6,000 บาทนะถ้าใครยังใช้ของเก่ายังไม่ได้ใช้นะถ้าใช้บ้างแล้วก็จะเหลือตามนั้นแล้วก็ ทบไปนะครับครั้งที่1วันที่2วันที่เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้ครับ จบฮะ เป็นข่าวดีนะฮะ กรุงเทพธุรกิจเขียนเจียมความอ่านขอบคุณครับ